สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพร้อมหนุ่มอีสานครับพี่น้องวันนี้หนุ่มอีสานสิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาเก็บเห็ดครับพี่น้อง <laughs> ว่ามันสิได้บ่ได้หนุ่มอีสานก็บ่รู้กันครับพี่น้องอ่าหนุ่มอีสานสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บเห็ดทุ่งดอยพุ่นละแต่ว่าตอนนี้หนุ่มอีสานก็นอนอยู่บ้านอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องท่านได้ไปไสอยู่ เดี๋ยวหนุ่มอีสานไปแต่งตัวก่อนเนาะครับพ่อแม่พี่น้องไปเฮาไปแต่งตัวเดินทางไปนำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องพอมาฮอดเทิงภูเทิงเขาหนุ่มอีสานก็ทำการเคลียร์ครับพี่น้องเคลียร์ไปเคลียร์มาก็ได้ของมันเองครับพี่น้องนี่ก็เป็นเห็ดเผาะครับที่หนุ่มอีสานได้มาหานี่ครับพ่อแม่พี่น้องสิเป็นเห็ดแดงเห็ดตะมงกงเห็ดไข่ เห็ดอิหยังนี่ก็มันก็บ่มีแล้วครับพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลของเห็ดเผาะครับพี่น้องอ่าเห็ดเผาะกำลังออกครับเห็ดแดงเห็ดไข่เห็ดตะมงกงนี่มันก็หมดครับหมดช่วงหมดฤดูกาลของมันครับพี่น้องเออ หนุ่มอีสานก็ทำการเคลียร์ไปเคลียร์มาจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย คนก็หลายหลายพี่น้องอืมคนมาหลายคักหลายแหน่หนุ่มอีสานก็ทำการก้มๆเงยๆเคลียร์ไปเคลียร์มาจั่งซี้ล่ะพี่น้องเออเคลียร์ไปเคลียร์มาก็ได้แหน่บ่ได้แหน่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเออก็หาอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องหมดมื้อหมดเว็นครับ อ่าเคลียร์มันจั่งซี้ล่ะพี่น้องเคลียร์เล่นไปเล่นมาก็ได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยจักโลสองกิโล หนุ่มอีสานเคลียร์ไปเคลียร์มาก็เมื่อยล่ะพี่น้องเอ้ย หนุ่มอีสานก็ทำการเตรียมตัวเมียบ้านแล้วพี่น้องเออหนุ่มอีสานก็บ่มีหยังหลายครับพ่อแม่พี่น้องหนุ่มอีสานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้ล่ะครับ หนุ่มอีสานก็ขอลาเพียงเท่านี้เนาะครับพ่อแม่พี่น้องหนุ่มอีสานกลับบ้านก่อนครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง